สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือผมซอย Channel
ผู้ผมชาแนล
วันนี้มาเล่น Blox Fruits เหมือนเดิม
ต้องมาเล่น blox fruits เหมือนเดิม
วันนี้มาหาผลตีโรงงานหันดาบ
นี่มาหาผลที่โรงงานหันดาบ
นะ
นะ
มาดูว่า
มาดูว่าวันนี้จะได้เก็บวัดดูไหม
วันนี้จะได้วาโดไหม เมื่อวานได้ซุยๆไป
มันจะได้สวยๆไป
แล้วอีกครั้งหนึ่งก็ไม่หาไม่เจอ
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งก็ไม่อยากไปเจอ
นะคน ผลเกิด
เปิด
43
ที่13
คือว่านะผลเกิดละ
ตัวแล้วหมดกระ
เฮ้ยไอ้ยัดแม่งเสือกฆ่ากู
อย่าพูดคำหยาบ
โอ้
ครับพี่ความยาครับ
ครับ
ไม่ไหว ค่ะ
ขออนุญาตผม
ขอเรียนผม
เพื่อนผมหัวร้อนนิดนึง
เพื่อนลงหัวร้อน
เมื่อกี้พอดีหลุดแล้วเพื่อนเข้ามา
เมื่อกี้พอดีแล้วเพื่อน
ฟองดูเกาะกลางเลยแถวด้านหลังไม่มีละ
ด้านหลังไม่มีแล้ว
ตรงนั้นไม่มีโอ้ย
ของนั้นไม่มีโอ้ย
โอ้เฟรมมึงโอ้
ก็มีดิ
มันลงกันแค่นี้อ๋อมันมีผลพระลืม
ไปดูเกาะอื่นด้วย
ดูเกาะกินบิดอยู่
เราเอ็นจีหมดแล้ว
เอ็นจริงหมดแล้ว
เดี๋ยวต้อง reset
นี่ยังไม่ได้อยู่ตรงนี้
ใช่ยัง
เชื่อง
ยัง
ยัง
คุณหาว่าผลเกลือก็
คุณพาว่าผมพอ
คอมเมนต์มา
โอ้ยผลพระ ไม่จัดเลยเหี้ยตีดันอย่าง เออ โอเค ผล ก๊อต
ต้องหันพัดลมมาทางนี้ดิ
ลงมาทางนี้
ป้าทำไมไม่ยกอะ
ลงไป
หันมา ยกดิเดี๋ยวมันขาดดู
โอเคแต่ภาพลูก
อันนั้นมันยกเหรอ
อันนี้มัน
ไปดูเกาะนั้นด้วยเกาะซอมบี้เราไปดูเกาะ
ใช่กอลัมบี้
น้ำแข็ง
กำลังไป
ไป
โอ้โหสึนามิทีเดียวเคลียร์โซนเลยจ้ะนายจ๋า
นายจ้านายจ้าเจอแล้วเจอแล้ว
ไปไปจ้า
<laughs>
อุ้ย
วิ
เจอ
เจอ
อุ้ยแลอยู่แล
อยู่แล้ว
เจอตรงสะพาน
เจอตรงสะพาน
กับซอมบี้โอเคโอเค
สะพานสะพานสะพาน
โอเคสะพานสะพานสะพาน
โอ้โหจบอย่างไว11 นาที ติดบอร์ดวันนี้
ไหน
ได้นะ
ฟองอยู่ไหนอะ
เขาอยู่ไหนอะ
สะพาน
สะพาน
อันนี้ไงเจอละ
อันนี้เจอละ
มันจะรู้สึกว่าทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยไททานิก มันรู้ร้านกาแฟ
ร้านกาแฟ
เดี๋ยวไปรอนู่นเลย
ไปรอนู่นเลย
อือ
อืม
มารอละ
มารอ
ผล เป็นผลที่ผู้ใช้
ไอ้
ผลแรก
ผลแรก
อ๋อ
ใช่
อ๋อ
อ่ะ
ทุกคนแจกนะผมนึกว่า
คุณเจ๋แล้ว
ผลแรก
แจก
ถ้าคลิปนี้จบเรารีบเข้ามานะ
ตอนนี้เข้ามานะ
ไม่ใช่ครับไม่
ถ้าเพื่อนไม่แจกเอา
แจก
เขาไม่เจ๊เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเจ๊นะ
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนแกล้งนะ
ไม่แจกครับโนแจกครับพ่อ
ฟองเอามาเดี๋ยวเอาไปซ่อนเอง
เอามาเดี๋ยวเราซอเด็ก
ตัวเอ้ย
ตะวันหาไม่เจอหรอก
เอ้ย
เพิ่มตั้งค่าให้มันคนนี้เขาเลยด้วย
เพิ่ม ตั้งอะไร
ผมต้องเอาลิงก์ให้
เขาต้องลิงก์ให้
ให้อย่างเดียว ถ้าให้เป็นแบบนั้น นี่เดี๋ยวคนก็เข้ามา
ต้องมาเพิ่มเพื่อนกันก่อนไงไปตั้ง
ก่อนไงไป
แล้วก็ลบเพื่อนนะแค่เสร็จเดี๋ยวเขาก็ลบเพื่อนเลย
ไม่ก็ลบไว้เฉยแล้วก็
ไม่ไปเฉยแล้วก็
ไม่ให้เข้าเซิร์ฟไง
ไม่เข้าสบีนะ
ห้องกิจกรรมดิ
เดี๋ยวเราหาถ่ายตอนแจกด้วย
แล้วใส่จน ตอนแจกด้วย
ก็นี่ไงห้องพูดคุยอ่ะ
นี่ไงพูดคุยอ่ะ
ไม่เกี่ยว ส่วนรวม
ดูนะก็จะดึงตะวันไปห้องอื่น
เวลาไม่จะดึงตอนครับ
What the fuck
<laughs>
<laughs> เอา What the
ว่าดึงตะวันไปห้องอื่นแล้ว
เอา เราจะวางได้มา
เดี๋ยวว่าดึงมากลับได้
จะอยู่ห้องเดิมอยู่
ฮัลโหล
<laughs> เอา
มันติดคุก5 วิอ่ะ
บักเลย
ไม่มันไม่บัก
บัก
เนี่ยพูดได้อยู่เลย
เสียงไม่ท้อน
ไม่ มันไม่ได้ยินเรา
อ๋อ
ฮัลโหลตะวัน
เอามานี่เรา
<laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ไม่บัก
Very good ไม่ลองขี้
เนี่ย
ไม่ต้องให้
เนี่ยตัวได้ยินละ
รอ
ใช่
เนี่ย
ใช่เออนี่ไง
<laughs>
กูได้ยินตั้งแต่พวกมึงคุยกันตั้งแต่แรกแล้วสัตว์
ไม่รู้กันเรื่องกันละ
ไปไปไป
กำลังสู้เลย <laughs> บึ้มมีแค่เห็นไหมบึ้มกำลังสู้เลยอ่ะกำลังสู้กันมาเลยแล้วบึ้ม
อยู่เดี๋ยวข้อความมันก็เด้งอ่ะ
เนี่ย <laughs> มาทุกคนมา
พุ่ง
เอาปิกมาเลยคน ตะวันเขาได้ไปสวรรค์แล้วเขาคน <laughs> เขาไม่กลับมาแล้วคน แบบ ปึ้ง พันควายแล้วบึ้มโคตรแรงอ่ะ
ดูเรื่องมันลดดิ
เดี๋ยวรีวิว skill ด้วยนะบึ้มเดี๋ยวได้ที่รีวิว skill ได้แหละได้แหละ เอาผลดีแจกเลย โคตรแรง เอา
พอคิดว่าได้ผลอะไร
มุติ
ถ้าผลแลแปลว่า
โชคหมด
ฟองอยากได้ผลมะเจีย
ไม่เอาผลกลับมาเลยได้ผลใจมาดู <laughs> พอมึงงานได้ผลดีก็โชคหมดอ่ะบึ้มใช่ไหมล่ะบึ้ม
ใช่ โชคว่าหมดไป50%แล้ว ใช้ดาบตีดาบตีเลย ดาบตี ทุ่ม เอา
จะแตกอ่ะ
ก็น่าจะเอาดาบอันนี้มานะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเอาดาบอันนี้ก่อน ฟองอย่าเพิ่งรีบนะ ฟองอย่าเพิ่งรีบ
ต้องรีบดีหมดแล้วหมดมันหมด
ไม่หมดหรอก
มันจะสี่มัน 3 นาที
โอ๊ย
4 นาทีน่ะ
ไปนึงไปนึงไปนึงฟองฟอง ฟองฟองเอายัง
ตีครั้งหนึ่งไม่ได้เลยเพิ่มตีครั้งหนึ่งตีครั้งหนึ่งตีได้ครั้งหนึ่งเดี๋ยวปิดฉากเลย
พัน
โอเคเตียง
เจอแล้วเจอแล้ว
ปัง อ้าวยังไม่ออกดิเพิ่มยังไม่ออกมาเลย อ้าวบึ้มทิ้งว่าตีข้างใน
อ้าว
ผลอะไรบึ้มผลอะไร
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
ผลอะไรผลอะไรวางมาได้ ไหนไหน
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ฟองเกลผลเลย เมื่อคืนฟองได้ผลระเบิดอ่ะ
พูดเดียวเดือ
พร้อมสาม สอง
พ่นน้ำ
หนึ่ง มันคือสับปะรด
ตายดีกว่า
เขาว่าไปข้างบนก่อน
ตามมานะครับคน มาสู้กันต่อ ต้องรี skill
skill บนน้ำเหรอ
ผลล้อ
อ๋อ โอเค
ลงมาลงมาลงมา
ตรงนี้ดิ
ขอทิ้งโล่งๆมา
เอาแบบสดๆไม่เปิดฮาคิอ่ะ
ทุกคน skill แรกรูม skill สองเป็นการตัดสิ่งของนะคนตัดสิ่งของปรับแล้วก็มาวางใส่ ตุ่ม เท่าไหร่
พัน 1,600
ถ้าเป็นหินนะ
โอ้ย เอ้ยถ้าเป็นหินเหรอ พอกัน1,600
ถ้าเป็นแล้วก็
อย่าเพิ่งดิยัง
reset
อยากให้มีแบบว่า TP กันได้อะ แบบมันต้องให้อีกคนหนึ่งอนุญาตก่อนอะ
นายคงต้องเปิดลุงมัน มาคือสาม จะทำเป็นการใช้ดาบ ดอกไม้ในวิทยุ กดเป็นฟันปุ๊บ ก็
เอา
ไอ้เฟิร์นเพีย
<laughs>
อ่ะ skill V ก่อนนะ skill C ปุ๊บงานปรับไปตัดไป แล้วก็เป็นงานปัง นะครับคน
เอ่อ2,200
ต่อไปก็เป็น skill V
ต่อไปก็ skill V
เป็นการ
เป็นการ
เหมือน skill V แต่มันเป็น
skill V แต่มันเป็น
แรงกว่า
แรงกว่า
มานะคน
มานะคน
อุ้ย
อุ้ย
โหตายเลย
ยังไม่ได้เซ็ตเลย
ว้าว
ฟ้องได้ข้างหัวเบิ่มมา
ได้ข้าวหัวเบิ่มไป
ก็ไรนะ
ก็ไรล่ะ
แต่เขายังเข้ากันอยู่
ได้อะ
แต่เขาจะเข้ากัน
แค่นี้ก็เหลือ skill หนึ่ง
แค่นี้ก็เรือคือ
skill F
จูเอฟ
เป็นการวับปุ๊บ
เป็นการวับ
ซึ่งมันรับประโยชน์มาก
เอฟพีกระโชดดิ
จบ
เกลียด
เฮ้ย
การรีวิว
กัน
คนครับเมื่อกี้ผมเล่น
ชื่อฟองว่ะ
คนนะครับเมื่อกี้ผมเล่น
จนลืมผลเกิด
ไอ้เหี้ย
เป็นเรื่องหมดเกิด
ไอ้ฮะ เฮ้ยขอดิขอได้ปะ
ดวงหมดแล้ว
ลงหมดแล้ว
ขอ
เอาไป
เอาไป
กินเลยจะได้ไปกินเลยจะได้ไปลง
พี่แจ๊ค
พี่แจ๊ค
แม่ง แดกแม่งไอ้สัตว์ มากูพาไปลงนั้นใครจะลงนั้น จะลงนั้นไหมเนี่ยเดี๋ยวพาไปลงนั้นเนี่ย
ทำไมตัวใหญ่กว่าเดิมนิดเดียวเอง
ทำไมตัวใหญ่กว่าเดิมนิดเดียวเอง
ไม่มีผลน้ำแข็ง
ไม่มีความแข็ง
เลือกกู7,800เลย
มันปรับใหม่ตัวเล็กเหรอ
มาปรับใหม่ตัวเล็กเหรอ
กู skill แบบโคตรโคตรใหญ่ไอ้เหี้ย แบบว่า superhuman อย่างเงี้ยปุ้ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิเนี่ยดูดิมันช่วยตีลงนั้นได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ตีไปเรื่อยๆเฮ้ยมาไปฟาร์มค่าไอ้แฟกกัน
ไปเดี๋ยวไป
ไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปเลี้ยง
เดี๋ยวไปเลี้ยง
อะไรกันก่อนอะไรกันหมด ตอนนี้มันมีผลน้ำแข็งไข่ที่ไปซื้อดิฟอง
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
อ๋อลืมไปฟองใช้ผล control เริ่ม เบิ่มเอาปะ
อ่ะ
กดตายเลยกดตาย เฮีย ตีโรงงาน ไอ้เฮียโรงงานหน้าไหน
ลุมตีรอเลย
ลงเดียวเลย
เดี๋ยวกูไปตีรอ เร็วดิโอ้ยเฮียใครขับเร็วๆไอ้เฮียมัน
กูโรงงานอยู่แล้ว
เกี่ยงกันน้ำ
กูตรงนั้นอยู่แล้ว
ไอ้เฮียคนขับบอลกัญชาแล้ว
มันแหลก
เฮียคนขับ
นั่นแหละ
บอลแล้วขับมันเนี่ยเฮียเนี่ย
มันกระตุก
มันกระตุก
5 นาที
เออเห็นกระจกเหมือนกัน
เห็นกระตุกเหมือนกัน
โอ้ยใส่กระตุกหมดแล้วเลยไอ้เฮีย เซิร์ฟก็เซิร์ฟเดียวกันไอ้เฮีย
เรือแบบ
เน็ต
เรือแบบ
ปึ๊กเลยอะ
ปึ๊กเลย
ตัวมึงขยับแม่ง
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปได้จ้าโรงงานรอฉันก่อนใช่ไหม ตีรอไปเลยนะเดี๋ยวกูไปเอาดาบสามดาบก่อน ทันไหมไอ้เหี้ย
2 นาทีแล้ว
สองทีแล้ว
เหี้ยเหลือ3 นาที มันเพิ่งเปิดเอง น่าจะผ่านไปแค่1 นาทีตีได้ ตีทันตีทันทันอยู่แล้ว เอาขุนพาไปช่วยโอ้ฟาร์มงานแล้วกู easy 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 boy easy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  boy
ตีรีบตีรีบตี
อีซี่บอย
easy boy
ตีบอย
easy
ต้องจะปล่อยหนัง
ชอบจะปล่อยหนัง
กำลังไป
ก็ปลังไป
ก็ปลังไป
ก็ปล่ำไป
ถ้าสมมติตีแล้วได้ผลคอโต
ถ้าสมมติแล้วได้ผลคอนโทร
แจก
นี่เลย
แจก
ไม่แจก
ดวงหมด
ดูหมด
เอาไปเทรดหมดเลยไอ้สัตว์กูไปเทรดหมดกูจะตีดันไอ้สัตว์
โอ้ย
สามด่านน่าจะแรง
โอ้ยเจ้าเลย
ไอ้สัตว์ขาดหาตั้งนานนี่เหี้ยผลแรงมึงเอาไปแจกไอ้สัตว์เออแดกมันไอ้สัตว์
ก็เอา
ก็
ไม่ได้ครับผลดีๆต้องเก็บเอาไว้ไอ้สัตว์ เผื่อน้องกูอยากเล่นกูจะได้ให้น้องเข้ามาในเซิร์ฟมาเอา
ก็มันเซิร์ฟปื้มนะเว้ยปื้มมาได้
แล้วมันเจอปื้มนะเว้ยปื้มมาแหละ
เออกูว่าให้เปิ้ลมันดึงน้องกูเข้าก็ได้แล้วล่ะ สัตว์โตกูใหญ่เหลือเกิน
อยากแจก
จับแจก
ห่วย
อยากแจกก็แจกแมกมาไปสิเออ
โอ้ย
แล้วไม่ใครจะเอาไหมล่ะ
แล้วไม่ใครจะเอาไหมล่ะ
เออทำดิ
เออทำ
แล้วพอรู้จักเขาไหมล่ะ
แล้วพอรู้จักเขาไหมล่ะ
น้องกูไงน้องกูอยากได้
คือเขาแจกกัน
คือเขาแจกกัน
กูไม่ใช่คนพวกนั้นไง
ไม่มีใครตอบว่าเอาลงดัน
ไม่ให้เราว่าเอาเงิน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
กูไม่ได้ดังไง
อย่าเพิ่งตีกันนะ
อย่าเพิ่งตีกันนะ
เอาจะแตกแล้ววะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
แตกแล้ว
เอาเรียบร้อย
เอาเรียบร้อย
ได้อะไรวะ
ใครได้อ่ะ
ใครได้อ่ะ
ผลอะไรก็ได้ตอนเนี้ย เอาไปลงดันหมดแล้วตอนเนี้ย
คนไร
คนไหน
เท่าไหร่อ่ะ
เดาเดาดิ
ดาวดาวดิ
บักกี้
บอม
ใช่ปะ
วง
บอมบรัมบอมบอม
แสง
ทิ้งมา
แสง
ตรงนี้ตรงนี้
ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมา
ตรงนี้ตรงนี้
ทิ้งมา ทิ้งมาทิ้งมาทิ้งมาให้หมดไปตีบอสกัน ไปลงดันกัน ไอ้ผลสั่งใครจะเอาไหมไม่มีเนาะ ไปลุยต่อยาวๆ
แต่ผลแล้วว่าเก็บไว้
จะบอกแล้วว่า
ดันเลย
ผมไม่แจกแล้วเพื่อนตี
ผมไม่แจกแล้วเพื่อนอะ
ผลก็เกลือด้วย
คนนกเกลือด้วย
มา เร็ว
ให้ผลเกลือ
ให้ผลเกลือ
แจกอันนึงแจกอันนึงแจกมันแสง
เดี๋ยวโดนหมดแล้วพูดเกลือ
เจอโดนหมดแล้วพวกเกลือ
ทุกคนครับ
ผมทุกคนนะผมเจอที่เล่นดำ
ผมเจอที่เล่นดัง
เปิดออฟดังเน็ตครับ
นั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละนั่นแหละ
หารูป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 
หาดู
ลูกเฉย
นี่ไอ้ก่อนเอาก่อนก่อน
ไม่ไอ้ก่อน
แป๊บนึงขอจัดของก่อน
เม็ดทะเลวันให้หมดก่อน
กินเม็ดทะเลให้หมดก่อน
มา เพื่อไอ้เต็ม
มา เพื่อจะเต็ม
ตรงหน้าอกตอนคืออะไรอ่ะ
ตรงหน้าอกจอนคืออะไรอ่ะ
ไหนอะ
ดาบเหรอ
ดาบะ
เออ ใช่
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปตอนเสียดับ
ไอตอนถือดาบ
อ่ะแล้วอ่ะแล้วอ่ะแล้ว
ไปแล้วแล้วแล้ว
แล้วอัญเชิญเลยเดี๋ยวกูตีเอง
ไปจะพาไป
ไปจะพาไป
อัญเชิญเชิญเชิญ
มึงจับโต๊ะก่อน
ตีฟรี
มันก็จะตกไป
ฟรีตีฟรีตีฟรีเอ้ยล็อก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  เดี๋ยวกูแทงเอง เอออย่างนั้นล่ะเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูแรงไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนมันกับผลสะเทือนได้ไหมเนี่ยเหี้ยแม่งสู้ยากว่ะ แต่กูตีฟรีอยู่เว้ย เฮียแล้วแบ็คโฮ
อุ้ยอุ้ยแบ็คโฮ
อุ้ยอุ้ยแบบพอ
เฮ้ยแต่กูตีฟรีได้อยู่อะ สวย
เอาเดี๋ยวดิ
แต่รอบนี้เอ้ยแต่รอบนี้ทำไมพวกผลพระมามันเริ่มมันลดไว
เอาเดี๋ยวดิ
เอ้ยมันเริ่มมันลดไวอะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออรอบที่แล้วเลือดมันไม่ได้ลดไวขนาดนี้นะเว้ย
จะล็อกไม่จะล็อก
จะล็อกไม่จะล็อก
ล็อกละ
ล็อกละ
อาจจะสีคำราม ตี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 
ปังปัง
ปังปัง
ล็อกล็อกล็อก ไปไหนวะ
ไปอ่ะ
ไปอ่ะ
เฮียแล้วมันโดนกูเต็มเลย
อุ้ยอุ้ยโดนโดน
อุ้ยอุ้ยโดนโดน
แต่รอบนี้โอ้โหไม่ตายไวมากไอ้เหี้ย
ตายไปเมื่อวานอีก
ตายไปเมื่อวานอีก
เมื่อวานนี้ตีโคตรนานเลย
ก็หมดเกินนะครับ
ล็อกละล็อกละ
ล็อกละล็อกละครับ
รอล็อกต่อเลยเออสวย คอมโบไว้เหี้ยวันนี้มาว่ะ
ไม่ได้ทุกคนป่ะ
ไม่ได้ทุกคนครับ
ต้องทำ damage ได้ถึงด้วยนะ
ยังไงก็ถึงแล้วเดี๋ยว
ใช่เหรอ
ได้ได้ได้
นะ
ล็อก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 หน่อยล็อกหน่อย
เรา
มันหายไปไหนอ่ะอ๋อ
ไปไหนครับ
เฮ้ยแต่ทำไมเวลามัน
อุ้ย skill มันกลับมาหมดแล้ว
skill กลับมาหมดแล้ว
black hole แต่กูไม่โดนคนเดียววะ
บักเหรอ
แต่กูตีไม่ได้เนี่ยมึงดูดิมัน
บักอ่ะ
black hole มากูตีได้
อุ้ยสองรอบเลย
มันไม่โดนมันพระไม่โดน
สองรอบเลยมันไม่โดนมันไม่โดน
ไปเหี้ย
มันพระไม่โดนผมพระไม่โดน
อ้าว
ไม่โดนไม่โดน
เหยียบ ตายใส่โง่
โอ้ย
โอ้โห
ปัดมันไปไหนอีกวะ
มันจะ
มันจะ
ลงได้ปะคุณ เย้ ไอ้สัตว์กลัวดาบตีรัวๆอย่างเงี้ยรอบที่แล้วกูไม่ทันไง รอบที่แล้วกูไม่ได้ดาบ
ตีมันตีมันตีมัน
ตีมันตีมันตีมัน
ตีอยู่
เออ
เรียบร้อย
เออ
เรียบร้อย
ไม่ได้ปะ
อดได้อ่ะ
ได้อ่ะ
โคตร easy เลยคน
เชี่ยได้
อีที่คน
ไม่ได้อะหลวงพ่อแพร่ง หลวงพ่อตะวันตอนนี้ได้
ทุกคนผมดับกันแล้ว
ทำการ
ทุกคนกลับแล้ว
โอ้จิบัก
เอาจริงมั้ย
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอคนละเซียมไม่มี
มาตรงนี้หน่อยมัน
มันตรงนี้มันตรงนี้
คนละเซียมไม่มี
กินบิดหน่อยไม่ใช่กินบิดหน่อย
กินบิดหน่อยไม่ใช่กินบิดหน่อย
กิน
เราไม่รู้จุดตรงกินบิดอะ
เราไม่รู้จุดตรงกินบิดอะ
ไม่บักวะมันบักผลไอ้นี่ยังไงวะ
ตรงไหนอะไม่
เดี๋ยวไปดูด้านใต้
ตรงไหนอะไม่มี
เดี๋ยวไปดูด้านใต้ให้
ใต้เกาะไม่มีใต้เกาะไม่มี
ใต้เกาะไม่มีใต้เกาะไม่มี
แล้วก็ไม่มีใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มีดมีด
ซอมบี้ซอมบี้
มี
เฮ้ยเกาะอุซบด้วยนะไปดูเกาะอุซบด้วย
เออใช่
เดี๋ยวไปต่อนี่
เออใช่
ไอสัตว์เอ้ย
เราจำ
เขาจำ
ไม่มีผลแสงเดินทางลำบากจังไว้เหี้ย ไม่จะซื้อแถบ กินไปดูยัง
ไม่รู้ตรงไหน
ไม่รู้ตรงไหน
โอเคเดี๋ยวไปดูกินบิดอ่ะ
น่าจะไม่มี
ไม่มี
มันอยู่บนนะ
เอ้ยทุกคนไปดูเกาะไอ้เปิ้มไปดูเกาะลบ
มันอยู่หมด
กำลังดูก่อนหน่อยด
ส่
เดี๋ยวลองดูก่อนหน่อยจ้ะ
วนฟองไปดูเกาะซอมบี้เดี๋ยวเขาดูเกาะกินบิดให้
ไม่ทันเลยทันเถอะ
ไม่เลยเลย
แล้วถ้ามาหาไม่เจอก็กลับไปเช็คดู ไอ้เหี้ยทำไม stamina กูลดไวยังวะรอบนี้
เร็วจังเร็วมากเร็วเนี้ย
เร็วจังเร็วมากเลยเนี่ย
มาปื้มมาปื้ม
น้องปื้มน้องปื้ม
ใช่ไหมปื้มใช่ไหมปื้มเร็วไหม
ใช่ปื้มใช่ไหมปื้มเร็วไหม
หาอยู่หาอยู่
หาอยู่หาอยู่
หาอยู่เหมือนกัน
โอเดอร์ดำไม่มี
ขอแล้ววันนี้
ออเดอร์ดำไม่มีวันนี้วันนี้ขอเถอะวันนี้ขอเถอะ
ขอเถอะวันนี้ขอเถอะ
ซบ
วันนี้ขอเถอะวันนี้
วันนี้ขอเถอะวันนี้
ถ้าวันนี้ได้
หาดาบ
หาดาบ
ไป
ไป
หลังเห็น
หลังเห็น
เรือไม่เป็นเรือเกมพาร์ทเรือช้า
เรือไม่เป็นเรือพานเลยนะ
กำลังมาดูเกาะอุซบ
กำลังมาดูเกาะชอบ
ไม่มีเกาะกินบิดไม่มี
ซอมบี้มี
ซอมบี้มี
ไปเจอเกาะช็อปเกาะช็อปเกาะช็อปด่วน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 
ไปเจอเกาะช็อปเกาะช็อปเกาะช็อปด่วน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 
วาโดวาโดเกาะซบวาโดแน่นอน100%
ด่วนด่วนเกาะช็อปตอนนี้
ด่วนด่วนเกาะช็อปตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปเช็คให้ ฟ้องได้วาโดแล้ว
ไปช้าเรือช้ามาก
ไปช้าเรือช้ามาก
ฟ้องอยู่ไหนเดี๋ยวไปรับ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว
ฟ้องเดี๋ยวไปเจอกัน
ตามดูนะ
เดี๋ยวพอจะพาดูนะ
มันจะหายไป
มันจะหายไป
เจอวาโดเจอวันโด ครั้งก่อนนั้นนะเจอวันโด
ใครได้เข้าหัก
กูว่าเจอวัด
ใครแล้วโอ้
เอ็งอยู่ไหนอะฟ้อง
ซอมบี้นู่นเลย
ผมวิ่งอยู่เลย
อยู่ซอมบี้เหรอ ขี่เรือมาเขาแต่เขากำลังขี่ไปเกาะซอมบี้ เดี๋ยวไปรับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่เกาะกิมบิด
เราอยู่ตรงขอบใกล้
อยู่ตรงขอบใกล้
เจอแล้วเจอแล้ว
ๆมาขึ้นมา
มาเริ่มมา
เจอชื่อเองละ
มันอยู่เกาะช็อป
มันอยู่เกาะช็อป
ด่วนเลยตอนนี้
เดินเลยตอนนี้
5 ทีขอละ
ที่ขอละ
ทำไมไอ้ปื้มมันดูชิวจังวะ
อร่อย
อร่อย
ชิวสุดเลยเฮียปื้มเนี่ย
เร็วๆขอละขอละ
ฟ้องมาเร็ว
เร็วๆขอละขอละ
มาเนี่ยเร็ว
นะโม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 
นะโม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 
พาช่วยด้วยครับ
หาช่วยด้วยครับ
เอ้ยถ้าได้นี้เองต้องซื้อผลถาวรให้เขาโอเคป่ะ
ทันเถอะ
โอเคไหมฟอง
อันเถอะ
ถ้าเป็นไอ้วาโดอะโอเคป่ะ
ทันเถอะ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 
อันเถอะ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 
ทันเรือแรง แซงควาย
อืม มหาตะวันใจ
พนมมือร้อนอ่ะ
มันร้อน
ลุ้นกันนะครับทุกคน
เห็นเห็น
รู้นะทุกคน
ว่าจะไม่เป็นไร
เห็นเห็น
ว่าจะไม่เป็นไร
เห็นรอยเกาะปะ
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เพิ่ม ดูไว้หายอะ ยังไม่หายใช่ปะ
หายแล้ว
หายแล้ว
ฮะ
หายแล้ว
หายแล้ว
เอ้า
หายพอดี
หายไปดี
เพราะมันหมดเวลาคน
เพราะมันหมดเวลาคน
ไม่ใช่ผลแสงมันใช้เวลาเดินทางนานไอ้ที่ต่อเป็นเรือเกมพายก็นานอยู่ดีแล้วมันมาเกิดครัวอะไรสกายเลยไม่
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe
ให้ผมด้วย
ให้ผมด้วย
ไปละวันนี้เศร้า
ไปละวันนี้เจ้า